ครม.อนุมัติเงินเยียวยาบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเงินคนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนครับ มติครม.เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 63 ที่ผ่านมานางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบมาตรการจ่ายเงินเยียวยาโควิด -19 ให้กับผู้ถือบัตรคนจนหรือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับคนละ 1,000 บาทที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือเงินเยียวยาจากมาตรการใดๆของรัฐบาลในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับทั้งนี้ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยามีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 1,164,222 คนครับโดยจะได้รับเงินเดือนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนรวมที่จะได้รับเงินเยียวยาทั้งสิ้น 3,000 บาทครับและจะได้รับเงินตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงเดือนกรกฎาคม 63 โดยผู้มีสิทธิ์ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นรัฐบาลจะจ่ายเงินให้ในบัตรคนจนทันทีครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับมาตรการเยียวยาผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจากผลการประชุมของมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 63 ที่ผ่านมาครับสรุปได้รับเพิ่มคนละ 3,000 บาทโดยแบ่งเป็น 3 เดือนเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาคมครับ ซึ่งขณะนี้อยู่ที่เดือนมิถุนายนวันที่ 17 แล้วต้องรอดูแนวทางการจ่ายเงินของรัฐบาลว่าจะจ่ายให้รวดเดียว 2 เดือนเดือนพฤษภาและเดือนมิถุนารวมกันหรือไม่หรือจะจ่ายทีละ 1,000 บาทต้องรอดูแนวทางการจ่ายเงินอีกทีครับซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมออกมาเป็นอย่างไรผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ